สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สับปะรดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่คนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีควรกินสับปะรดอย่างไรให้เหมาะสม ในวันนี้ผมจะอธิบายข้อดีข้อเสียปริมาณรวมถึงวิธีกินสับปะรดสำหรับคนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากสับปะรดอย่างเต็มที่โดยไม่เกิดอันตราย หากคุณอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีและกำลังมองหาผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพลองดูวิดีโอนี้กันนะครับ ข้อดีของสับปะรดสำหรับคนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี หนึ่ง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด สับปะรดอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอี และโพแทสเซียม ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลเกาะผนังหลอดเลือด ลดการอักเสบ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด สอง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งหลายชนิด สาม ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี สับปะรดมีเอนไซม์โบรมิเลน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีน ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อและท้องผูก สี่ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน สับปะรดมีวิตามินซี วิตามินเค และแมงกานีส ซึ่งช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ป้องกันโรคกระดูกพรุนและโรคเหงือกอักเสบ ห้า ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สับปะรดมีวิตามินซี วิตามินเอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สดใส ชะลอการเกิดริ้วรอย ข้อเสียของสับปะรดสำหรับคนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี หนึ่ง อาจทำให้แพ้ได้ ประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกที่พบว่ามีอาการแพ้สับปะรด อาการแพ้อาจเป็นผื่นคัน บวม หายใจลำบากและอาเจียน แต่ขอย้ำนะครับว่ามีแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของคนทั้งโลก หากคุณเคยกินสับปะรดแล้ว ไม่มีอาการดังกล่าวก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ สอง อาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร เอนไซม์โบรมีเลนในสับปะรดอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะหากกินสับปะรดตอนท้องว่าง ผู้ที่มีปัญหากระเพาะอาหารควรหลีกเลี่ยงการกินสับปะรดตอนท้องว่าง สาม อาจทำให้ฟันสึกได้ กรดซิตริกในสับปะรดอาจทำให้ฟันสึกได้ ผู้ที่มีปัญหาฟันควรหลีกเลี่ยงการเคี้ยวสับปะรดนานๆ หลังจากทานสับปะรดให้ดื่มน้ำตามทันทีหรืออีกอย่างคือ ให้เปลี่ยนมาเป็นการทานสับปะรดปั่นก็ได้นะครับ โดยรวมแล้วสับปะรดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่คนอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีควรกินสับปะรดอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงข้อดีและข้อเสีย ปริมาณรวมถึงวิธีกิน เพื่อให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่โดยไม่เกิดอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า คุณถูกใจประโยชน์อะไรของสับปะรดมากที่สุด หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ